สวัสดีครับ มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ครับ คือการที่เราสามารถช่วยกัน ช่วยกันทำให้ประเทศไทยของเราดีขึ้นในในทุกๆด้าน แบบค่อยๆดีขึ้นนะ เป็นการดีขึ้นแบบที่จะดีขึ้นจริงๆ จากนั้นนะครับก็คือทำให้ประเทศต่างๆในโลกเนี่ยสนใจดีขึ้นแบบแบบดีๆ มันคือผลประโยชน์ ผลประโยชน์ก็จะตกมาถึงเราถึงลูกหลานของเราด้วย มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ล้วนๆนะครับ ซึ่งมันจะเป็นไปได้ง่ายนะครับ อ่ะ เรามาเข้าประเด็นกันเลยแล้วกัน เกมที่หนึ่งร้อยสิบเก้าเนี่ย อยากให้ไปทดลองทำแบบไปนึกไปพิจารณาอย่างจริงจังเนี่ย อยู่ห้าข้อครับ ข้อที่หนึ่งครับ เจาะไปเลยครับ เราเรียน เราทำงาน เราใช้ชีวิตนะครับ มองไปในเนื้อของมันจริงๆเลยนะ เราทำไปทำไม เราทำไปเพื่ออะไร ข้อที่สองครับ อยากให้ไปลองเจาะไปที่ความต้องการของเราเอง เจาะไปว่าความต้องการเนี่ยมันพัฒนาได้ไหม พัฒนาให้มันเป็นความต้องการ เป็นความอยาก กระทั่งกลายเป็นเป้าหมาย เป็นความฝันเนี่ย ที่มันดีงามที่เราสามารถบอกตัวเราเองได้อย่างชัดเจน จนถึงกระทั่งสามารถบอกคนอื่นได้ด้วยเนี่ย ได้ไหม แต่ประเด็นของข้อสองนะครับ ที่อยากให้นึกและพิจารณาอย่างจริงจังก็คือ ถ้าเราสามารถที่จะแบบไปคว้ารางวัลไปได้ในสิ่งที่เราต้องการ บรรลุความฝันได้ง่ายๆ แบบมันเป็นทางตรง มันเป็นทางสะดวกเนี่ย เราสนใจมันไหม อยากให้บอกว่าสนใจครับ แล้วผมก็จะเฉลยว่ามันจะทำยังไงอ่ะ อันดับแรกนะครับ อยากให้ให้นึกว่ามันจะทำได้ยังไง อันดับที่สองผมก็จะบอกว่ามีความเป็นไปได้ครับ ถ้าพวกเรามาลองทำการบ้านในเกมต่างๆนี้อย่างจริงจัง ไปข้อที่สามเลยครับ นึกภาพชีวิตของเราเองครับ ผมเองก็เป็นนะครับ วันๆเวลาในชีวิตของเราเนี่ย เราทำเราเป็นอะไรตั้งหลายอย่าง เช่นเราอาจจะชอบ เราอาจจะเบื่อ เราขี้เกียจ เราสนใจ เรางงในชีวิต เราบางทีเราไม่รู้จะทำอะไร แต่บางครั้งเราก็มุ่งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่าง นี่คือสภาพเดิมที่เราเป็นนะครับ แต่สภาพใหม่ ถ้า ถ้าผมจะแนะนำให้ลองได้นะ ก็คืออยากให้ทดลองพัฒนา พัฒนาให้เกิดอารมณ์ อาการหรือสภาพ คือเป็น เป็นโหมดชีวิตเราอะ เป็นโหมดเดียวก็คือเป็นโหมดผสมระหว่างอาการได้ใจและได้บุญ อยากให้ไปลองตอบเองครับว่าการสภาพของการได้ใจกับได้บุญเนี่ย มันคืออะไร เราจะทำได้ยังไงนะครับ ผมบอกว่ามันดีแน่นอนครับ แล้วก็วิดีโอต่อๆไปนะครับ เกมต่อๆไปนี่แหละ จะเริ่มบอก แต่ถ้าถามว่ามันจะทำได้ยังไง ผมก็จะบอกว่ามันทำได้ด้วย สาม จุด แล้วก็ หก งาน ตามที่ปรากฏอยู่ในภาพนี้แหละนะครับแล้วผมก็ทำเนี่ยจะบรรยายให้เห็นให้เห็นว่าเป็นไปได้เลยนะก็คือในเกมนี้แหละเกมที่หนึ่งร้อยสิบเก้าและเกมที่หนึ่งร้อยยี่สิบข้อที่สี่ครับ มันเป็นความฝันครับผมฝันง่ายๆครับตอนนี้ครับผมฝันว่าจะมีญาติของเราเนี่ยทยอยมาดูเกมต่างๆคนไทยเล่นจริงชาติไทยเจริญเนี่ยถ้าขี้เกียจหน่อยก็ดูตั้งแต่เกมที่หนึ่งร้อยสิบสามมาแต่ถ้าแบบขยันขึ้นมาหน่อยก็ดูเกมที่เก้าสิบเจ็ดเป็นต้นมาแต่ สิ่งที่เป็นความฝันและเป็นคำขอเลยก็คือขอให้ลองบอกต่อวิดีโอนี้ไปโดยไม่คิดมากผมเองก็จะกดส่งต่อวิดีโอนี้ ไปให้กับทุกๆท่านนะครับถ้ารำคาญเมื่อไหร่ก็บอกผมด้วยนะครับ คือขอกันนะขอกันว่าให้ส่งต่อพี่ๆคนดังดาราสื่อมวลชน ช่วยจุดติดกระแสก็ได้ครับคือกระแสมีเด็กคนนึงบอกว่าโลกจะดีขึ้น ประเทศไทยจะดีขึ้นแบบเป็นเป็นผู้นำอ่ะเป็นผู้นำในการพัฒนาแบบงดงามน่ารักของโลกใบนี้เลยอ่ะโอ้โห ถ้าเกิดว่ามันทำไม่ได้ ดำก็รับไปคือคืออย่าให้ผมต้องรับผิดชอบอะไรมากเลยนะครับก็บอกแค่ว่าไอ้ดำมันขี้โม้มาขี้โม้ถึงสิ่งที่ทำไม่ได้ ผมยอมรับครับ แต่ประเด็นของมันก็คือผมมีหลักฐาน และเพื่อให้เพื่อให้พวกเรานะครับเห็นความเป็นไปได้อยากให้พวกเราเนี่ยไปลองนึก และพิจารณาในข้อห้าครับ พิจารณาง่ายๆว่าโลกเมื่อสามร้อยปีที่แล้วนะครับเอาเป็นตอนต้นรัตนโกสินทร์ก็ได้เทียบกับทุกวันนี้นะครับ นึกย้อนกลับไป ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วนะครับที่ มือถือเนี่ย โทรศัพท์มือถือครับ เริ่มต้นปุ่มกดคนก็ฮิตกันแล้วแต่ทุกวันนี้ครับผ่านมาน่าจะไม่ถึงสิบปีมั้งที่สมาร์ทโฟนเนี่ยมาบูมนะครับทดแทนมือถือแบบปุ่มกด แปลว่าอะไรครับแปลว่า ของใหม่ๆอาชีพใหม่ๆ สิ่งที่เป็นยุคใหม่เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลา พวกเราครับ พวกเราจะสามารถสร้างยุคใหม่ซึ่งเป็นยุคที่ดีงามเนี่ยเอาไว้ให้ให้พวกเราเองเนี่ยชื่นชมให้พวกเราดีใจนะครับเอาไว้ให้ลูกหลานของเราเนี่ยเกิดมามีชีวิตดีๆเราไม่ต้องรอว่าพอถึงหน้าหนาวเข้าสู่หน้าร้อนพวกเราจะต้องเจอสภาวะฝุ่นนะพี่ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างที่เขาพูดกันน่ะเป็นอันตรายกับชีวิตอย่างทุกวันนี้เนี่ยคนเราอายุยืนยิ่งๆขึ้นแต่ไอตัวฝุ่นนี่แหละ ที่มันจะทำให้อายุของเราลดลงผมจะไม่พูดถึงประเด็นนี้เจาะเข้าไปนะครับอยากให้พวกเราเจาะเองแล้วอยากให้พวกเรารู้สึกว่าการที่แค่บอกต่อวิดีโอนี้นะครับ จะช่วยให้ จะช่วยให้สิ่งต่างๆอ่ะ มันดีขึ้นได้จริงๆนะครับ ไม่เชื่อก็ได้ อยากให้ทดลองทดลองง่ายๆด้วยคิดอะไรรู้ไหมครับด้วยคิดว่าเคยได้ยินไหมครับที่เขาบอกว่าอยากดังเดี๋ยวจัดให้ แปลว่าอะไรครับแปลว่าไอ้ดามธีรธรรมมานุษย์เนี่ย มันทำมาแบบนี้เนี่ยมันขี้โม้เกินไปแล้วนะครับ ก็ถือซะว่าผมเดินไปไหนก็ให้เขามองว่าไอ้ดามขี้โม้ในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ แต่พี่ๆน้องๆครับ ผมเองทำไม่ได้หรอก แต่ประเด็นสำคัญของมันที่จะทำได้ก็คือพลังครับ พลังที่เข้าไปอยู่ในใจของพวกเราทุกคน ที่เราบอกว่า มันจะเป็นไปได้ไหม ที่เราจะสามารถพัฒนายุคสมัยดีๆ ยุคสมัยที่จะเป็น เป็นแกนนำอ่ะ เป็นตัวนำพาให้ยุคสมัยต่อๆมาเนี่ย มันดีงดงามจริง ถ้าผมจะพูดเป็นภาษาที่พอจะเข้าใจได้ง่ายนะ ผมก็จะบอกประมาณว่า คือความก้าวหน้าเนี่ย มันมีที่เขาบอกว่าความก้าวหน้าทางโลก ความก้าวหน้าทางธรรม ที่ที่เคยมีคนพูดประมาณว่า ทุกวันนี้เนี่ย ความก้าวหน้าทางโลกเนี่ย มันมันเจริญ มันเจริญไปเยอะมาก พูดง่ายๆแล้วกันนะครับ แต่ความก้าวหน้าทางธรรมเนี่ย มัน มันเสื่อมถอย แต่เราจะทำได้ไหมครับ ให้ความก้าวหน้าทางโลกและทางธรรมเนี่ย ควบคู่กันไปอย่างสมดุล ประมาณว่าวัตถุนี่ก้าวหน้าไปมาก แต่เราก็ไม่ปล่อยสารพิษเข้าไปในน้ำในอากาศ ในทะเลขยะที่เยอะมากนะครับ อากาศซึ่งเราบอกว่าอากาศไม่ดี บางครั้งเนี่ยเราทำจนถึงกระทั่ง จนกระทั่งสภาพแวดล้อมเนี่ย มันไม่เอื้ออำนวย จนแบบทำให้เชื้อโรคใหม่ๆเกิดขึ้น แต่คนเราทำได้ครับ แล้วจะทำได้ยังไงครับ อยากหนึ่งอยากให้พวกเราตอบเอง สอง ไปดูคำตอบของผม จะดูจากก่อนหน้านั้นมาก็ได้ หรือจะไปดูอย่างชัดเจน ในเกมที่หนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้ ฝากครับ ขอกันตรงๆครับ ไม่ไปดูก็ได้ แต่กดส่งต่อไปโดยไม่คิดมาก ให้ข้อมูลเหล่านี้กระจายไปอยู่ในใจของพวกเรา ที่แบบโอกาสที่สิ่งต่างๆจะดีขึ้น มันอยู่ในมือของพวกเรา และอยู่ในมือง่ายๆคืออะไร กดส่งต่อครับ แค่กดส่งต่อ มันง่ายอย่างนั้นครับ ขอบคุณครับ